ครับสวัสดีครับครูเป่าอีกแล้วนะครับอันนี้เป็นคลิปที่2นะครับในส่วนของการสอนเพลงยิ้มนะครับหรือว่าเพลง Pretend นะครับของโอ๊ตปราโมทย์นะครับแล้วก็ป๊อปปองกูลนะครับเพลงนี้อันนี้คลิปนี้นะครับผมจะเปิดเพลงแล้วก็เล่นไปด้วยนะครับก็ยังไงก็ลองเล่นตามดูนะครับจากที่ฝึกมาแล้วเนาะแล้วก็คอร์ดผมก็ทิ้งไว้ให้ช่วงท้ายแล้วนะครับทีนี้พอเล่นเป็นกีตาร์ตัวเดียวเนี่ยก็จะเล่นเป็น เหมือนกับว่าไม่ได้เล่นช่วง outro หรืออาจจะไม่ได้เล่นบางท่อนนะครับเพราะว่าอย่าง outro เนี่ยเขาก็ทิ้งแบบว่าเป็นการเล่นเปียโนตัวเดียวผมก็ไม่ได้เล่นตรงนั้นนะครับ โอเคไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็คาโป้ที่2นะครับแล้วก็ขึ้นตามคอร์ดอันนี้เลยลองดูเนาะ นะครับ มา อันนี้เปิดจาก MV นะครับ อันนี้ขึ้นมาเร็วนิดนึงนะครับ
รอยยิ้มที่ใครๆก็คุ้นเคย เหมือนฉันไม่เคยเจ็บปวดเลยใช่ไหม แต่
อันนี้ก็เล่นลงอย่างเดียวเลยนะครับ
ให้ลึกลงไปที่หัวใจ ฉันซ่อนความจริงที่มีตลอดมา ในรอยยิ้มที่มี
ตรงนี้เริ่มเต็มห้องนะครับดีดได้2แบบเลย
แผลที่ใครไม่เคยได้เห็น ยิ้มให้คนทั้งโลก
ยิ้มให้กับตัวเอง
ร้องไห้กับ ข้างนอกดูเหมือนเก่งโปรด
ตรงนี้แบนเริ่มมานะครับ
ข้างใน หนึ่งใจที่เจ็บ ต้องเก็บอาการ
อันนี้เริ่มใช้แพทเทิร์นนะครับ
รู้บ้างไหม เห็นหัวใจน้ำตา แม้ไม่อยากจะมอง
จริงๆเขาดีดซับซ้อนกว่านั้นนะแต่นี้เอาแบบง่ายๆนะครับ มีคอร์ด E มา ตรงนี้ไปท่อน bridge เลยนะครับ ก็ไป F เลย คอร์ด F นะครับเราขยับนิ้วกลางได้นะครับ อัพคีย์นะครับ
คนทั้งโลก ร้องไห้กับตัวเอง
ตรงนี้เขาเบาๆนิดนึงนะครับ
เก่งโปรด
แบนมา
หนึ่งใจที่เจ็บ ต้องเก็บอาการใครจะรู้บ้างไหม เห็นหัวใจ
เมื่อกี้ก็ตะคุบตะคุบไปนะครับ
อยากจะ
ไป F sharp
ยิ้มให้เธอ ก่อนปล่อยฉันให้ร้องในใจ
นี่ครึ่งห้อง
ยิ้มให้เธอ ก่อน ปล่อยฉันให้ร้องในใจ
ตรงนี้เขาก็เล่นเป็น outro นะครับ ก็จะเป็นเปียโนตัวเดียว ตรงนี้เราจะจบตรงนี้ไปก็ได้นะครับ ก็คือ outro ของเขาก็เล่นเหมือน intro นะครับ ก็เป็นไงบ้างครับ ลองไปฝึกกันดู ผมว่าตอนฟังครั้งแรกก็เพลงเพราะนะครับ แล้วก็ความหมายดี แล้วก็ติดตามผลงานของพี่ป๊อปอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เลยเป็นเพลงที่ความหมายดีนะครับ ก็เลยแกะแล้วก็อยากจะเอามาสอน แต่อันนี้อาจจะไม่ใช่สำหรับมือใหม่นิดนึงเนาะ ก็อาจจะเริ่มแบบว่าเล่นได้หลายคีย์และเล่นได้หลายคอร์ด แต่ถ้าเป็นเพลงที่เราชอบนะครับ ถ้าเป็นเพลงที่คุณชอบผมว่ายังไงก็เราฝึกได้อย่างที่ผมบอก ก็ไปดูฝึกใน คลิปที่1นะครับ ใน part 1เนี่ยให้คล่องก่อนนะครับ แล้วค่อยมาลองเปิด อันนี้เร็วกว่าที่เมื่อกี้ในคลิปที่1ที่สอนนะครับ วันนี้ความเร็ว 75 นะครับ ก็จะเร็วกว่าแน่นอน ลองฝึกดูนะครับ แล้วได้ไม่ได้ยังไงคอมเมนต์เอาไว้ ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกับครูเปาอีกคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ